ตีถ่ายรูป
ช้อนในที่ใส่ช้อนมีล่ะ กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
ไม่ชื่อจริง
บัง
ชื่อเล่นไม่ชื่อจริง
บอกให้ตัดแบบนี้แบบนี้ไม่ได้ตัดแบบนั้นแบบนี้
ไอ้บิ๊กตรงนี้แนว
ผมอะ
เดี๋ยว
ตรงอะไรกันไม่รู้พี่มากหา
5 ล้านเลยอ่ะ500 ล้านเลยอ่ะ
อะไรมีต้นแบบ
อ๋อแบบ
บัง
แบบเราอย่างเปรี้ยว
ไปตัดใหม่เลย
มีเว้ยมี
กินดิ
เอาเร็วหันหน้าหันกล้องหน่อย
พอแล้วพอแล้วย้อนหน่อยเนาะแย่ไปลองคนเดียว
อะไรเนี่ยตอนเรียนกศนก็พี่แอ๊คาราบาวพี่มา
ตอนนี้แม่งฝังใจ
นึกว่าไอ้ทัศน์ขายล้อไป
โอ้โหด้วยเหรอตายห่า
โอ้โหเสียงเปรี้ยวล่ะโอ้โหดูเลยเลย
ขายนั่นแหละไม่รู้จักมันกิน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหลือกระดูก
ไหน เออนอนแหละ เหรอใคร ฮะ มาเป็นไรล่ะอ๋อ อ๋อเหรอ
โอ้โหนี่เก็บหมดเลยมั้ยเนี่ย ทุกลูก เล่นวิดีโอด้วยโอ้โหเคลื่อนไหวไป
วันนี้หนูสวยคนเดียวนะ